สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AB Auto Review ช่องที่รวมรีวิวรถยนต์และมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณคือสายยานยนต์ที่รักความเร็ว เทคโนโลยีและการเดินทางเราคือเพื่อนร่วมทางที่คุณต้องติดตามไว้ วันนี้เราจะพาไปพบกับรถมอเตอร์ไซค์3ล้อระดับเรือธงจากค่าย Honda นั่นก็คือ 2026 Honda Gold Wing Trike ซึ่งเป็นการรวมกันระหว่างความสบาย ความปลอดภัย และความล้ำสมัยในคันเดียวอย่างลงตัวสำหรับใครที่หลงใหลในการเดินทางไกลด้วยความหรูหรา ต้องไม่พลาดรุ่นนี้เด็ดขาด 2026 Honda Gold Wing Trike มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งและภูมิฐานในทุกมุมมอง ด้านหน้าดูบึกบึนด้วยไฟหน้าแบบ LED เต็มระบบที่มอบทัศนวิสัยชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน มีการออกแบบแฟริงด้านหน้าให้ลู่ลม ช่วยลดแรงต้านและเพิ่มความเสถียรเมื่อวิ่งด้วยความเร็วสูง ด้านหลังเป็นล้อคู่แบบ Trike ที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงในทุกสภาพถนน ทำให้การเข้าโค้งนุ่มนวลและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ล้อทั้ง 3 ข้างเป็นล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อรับน้ำหนักและการทรงตัวได้เป็นอย่างดี เครื่องยนต์ที่ติดตั้งใน Gold Wing Trike รุ่นปี 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์ 6 สูบนอนขนาด 1,833 ซีซีแบบหัวฉีด PGM-FI ที่มีประสิทธิภาพสูงมาพร้อมระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มสมรรถนะตลอดระยะทางที่ขับขี่ ส่งกำลังด้วยเกียร์ DCT แบบอัตโนมัติ 7 สปีดที่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ มีระบบ Walking Mode ที่ช่วยให้ขับเคลื่อนเดินหน้าหรือถอยหลังอย่างปลอดภัยขณะจอดหรือเคลื่อนตัวในพื้นที่แคบๆ และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 4 โหมดได้แก่ Tour Sport Rain และ Econ ที่ตอบโจทย์การใช้งานในหลากหลายรูปแบบ ช่วงล่างของ Trike รุ่นนี้ถูกพัฒนามาเพื่อรองรับน้ำหนักของตัวรถและผู้โดยสารอย่างสมบูรณ์แบบ ด้านหน้าติดตั้งระบบกันสะเทือนแบบ Double Wishbone ซึ่งช่วยลดแรงสั่นสะเทือนที่ส่งมาถึงแฮนด์ ด้านหลังเป็นระบบกันสะเทือนแบบ Pro Arm และ Pro Link ที่ทำงานร่วมกับระบบปรับไฟฟ้าช่วยเพิ่มความนุ่มนวลและความมั่นคงเมื่อเจอถนนขรุขระหรือทางโค้ง ระบบเบรกก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญ โดยใช้ดิสเบรกหน้าและหลังพร้อมระบบ ABS ที่ช่วยให้การเบรกเป็นไปอย่างมั่นใจ แม้ในสภาพถนนลื่น ในส่วนของเทคโนโลยีและฟีเจอร์ต่างๆ Honda Gold Wing Trike ปี 2026 ก็ไม่แพ้รถยนต์ระดับ High-End เริ่มจากหน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ซึ่งสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเพื่อใช้แผนที่หรือฟังเพลงได้อย่างสะดวก มีระบบนำทาง GPS ในตัวและลำโพงคุณภาพสูงรอบคันที่ให้เสียงคมชัดแม้ขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีความกว้างและนุ่มพร้อมพนักพิงหลังที่ปรับระดับได้ ผู้โดยสารตอนหลังยังมีที่วางแขนและระบบทำความร้อนที่เบาะอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์อำนวยความสะดวกอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของด้านข้างและท้ายรถขนาดใหญ่ สามารถเก็บสัมภาระในการเดินทางไกลได้สบาย มีระบบ Smart Key ที่ช่วยให้การสตาร์ทและเปิดฝาเก็บของเป็นเรื่องง่าย ระบบ Hill Start Assist ที่ช่วยป้องกันรถไหลขณะออกตัวบนทางลาดชัน และระบบ Cruise Control ที่ให้การเดินทางไกลเป็นไปอย่างผ่อนคลายยิ่งขึ้น มีช่องเสียบ USB และที่ชาร์จไร้สายสำหรับมือถือ ตอบโจทย์นักเดินทางยุคดิจิทัลอย่างเต็มที่ เรื่องความปลอดภัย Honda ให้ความใส่ใจเป็นพิเศษในรุ่นนี้ ด้วยโครงสร้างเฟรมที่แข็งแรงและออกแบบให้ดูดซับแรงกระแทกได้ดีเมื่อเกิดการชน ระบบ Traction Control ที่ช่วยควบคุมการลื่นไถลของล้อหลังเมื่อเจอถนนเปียกหรือทราย ระบบ Emergency Stop Signal ที่จะกระพริบไฟฉุกเฉินเมื่อมีการเบรกกระทันหัน เพิ่มการมองเห็นให้กับรถที่ตามมาข้างหลัง 2026 Honda Gold Wing Trike มีให้เลือกหลายเฉดสีที่ดูหรูหรา เช่นสีแดงเมทัลลิกสีดำด้าน และสีเทาไทเทเนียม และในปีนี้ยังมีรุ่นพิเศษที่ตกแต่งด้วยลวดลายพิเศษเฉพาะฉลองครบรอบการผลิตอีกด้วย ราคาจำหน่ายอาจแตกต่างกันไปตามประเทศและออปชั่น โดยในไทยคาดว่าเริ่มต้นที่ประมาณ 1.9 ถึง 2.3 ล้านบาท รถรุ่นนี้เหมาะกับนักเดินทางที่ต้องการความสบาย ความปลอดภัยและเทคโนโลยีระดับสูงในทุกรายละเอียด ทั้งคนที่ชอบออกทริปเป็นคู่หรือกลุ่มก็สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นทางราบทางชันหรือเส้นทางธรรมชาติ Gold Wing Trike ก็พร้อมพาคุณไปถึงจุดหมายด้วยความมั่นใจ และนี่ก็คือรีวิวทั้งหมดของ 2026 Honda Gold Wing Trike จากเราหากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากติดตามรีวิวรถยนต์และมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากทั่วโลก ฝากกดติดตามช่อง AB Auto Review ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตใหม่ๆ แล้วเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ